สวัสดีครับ คุณเคยกินราเมงแล้วรู้สึกไหมครับว่ามันเป็นอาหารญี่ปุ่นแท้ๆ แต่ความจริงคือมันเริ่มต้นมาจากบะหมี่จีนนะครับ แล้วก็ค่อยๆกลายพันธุ์จนเป็นรสชาติแบบญี่ปุ่นในทุกวันนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากชายคนหนึ่งนะครับ เมื่อกว่า หนึ่งร้อย ปีก่อนในคศ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ช่วงปลายยุคเมจิ โยโกฮาม่าในตอนนั้นคือเมืองท่าที่คึกคักเต็มไปด้วยชาวต่างชาติชาวจีน แล้วก็วัฒนธรรมใหม่ๆที่หลั่งไหลเข้ามานะครับ ชายคนหนึ่งชื่อโอซากิคานิจิ เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับ เขาได้เห็นคนจีนจำนวนมากเนี่ยกินบะหมี่ที่เรียกว่านานคินโซบะ ซึ่งก็คือซุปกระดูกหมูที่ใส่หมูสไลด์กับหน่อไม้นะครับ มันขายดีมาก แต่ว่าจะขายดีเฉพาะในหมู่ชาวจีนเท่านั้นนะครับสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยถือว่านานคินโซบะเนี่ยมันคาวมันมันแล้วก็มันหนักท้องเกินไปนะครับ คุณโอซากิเนี่ยจึงคิดว่าถ้าเราปรับรสนานคินโซบะให้ถูกปากคนญี่ปุ่นได้เนี่ยมันจะไม่ใช่อาหารจีนอีกต่อไปแล้ว มันจะกลายเป็นธุรกิจใหม่นะครับ เขาจึงเป็นคนแรกที่ใส่โชยุลงไปในน้ำซุปหมูนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวลดความมัน แล้วก็เพิ่มความเค็มแบบญี่ปุ่น แล้วก็สร้างรสชาติที่เข้าถึงง่ายขึ้นนะครับ นี่เองคือจุดกำเนิดราเมงแบบญี่ปุ่นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ร้านของเขาเนี่ยชื่อไรไรเคนนะครับ ตั้งอยู่กลางอาซากุสะ จุดตัดสถานีรถไฟสองสายที่มีคนผ่านแต่ละวันเนี่ยมากกว่า หกแสน คนนะครับ เขาโฆษณาอาหารจีนว่ามันอร่อยคุ้มค่าแล้วก็ราคาถูก เสิร์ฟชามใหญ่แล้วก็จับกลุ่มลูกค้าที่เป็นมวลชนนะครับ และในยุคที่คนเพิ่งเริ่มรู้จักอาหารต่างชาตินี่เองนะครับ นี่จึงเป็นภาพจำใหม่ในทันทีเลยนะครับ ผลลัพธ์ก็คือไรไรเคนเนี่ยกลายเป็นร้านราเมงแห่งแรกนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบของราเมงทั่วญี่ปุ่นในเวลาต่อมานะครับ กาลเวลานี้ได้ผ่านไปนะครับ จนร้านเนี่ยปิดตัวลงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่อร่อยนะครับ แต่เป็นเพราะว่าไม่มีผู้ที่จะมาสืบทอดกิจการต่อนะครับ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วญี่ปุ่นนะครับ ร้านอายุร้อยปีจำนวนมากเนี่ยกำลังตายไปเพราะว่าไม่มีคนมารับช่วงต่อนะครับ และทุกอย่างเนี่ยมันจะหายไปตลอดกาลเลยนะครับ จนกระทั่งปีล่าสุดเนี่ยชินโยโกฮาม่าราเมงมิวเซียมได้ตัดสินใจตามหาทายาทนะครับ มาสัมภาษณ์ขุดข้อมูลฟื้นฟูสูตรเก่า แล้วก็ทดลองครั้งแล้วครั้งเล่าจนรสชาติเนี่ยกลับคืนมานะครับ เหมือนสมัย original ตอนปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเส้นเนี่ยทำด้วยเครื่องแทนการทำด้วยมือแบบอดีตนะครับ และในวันนี้เนี่ยคุณก็สามารถกินประวัติศาสตร์นี้ได้อีกครั้งนะครับ ในร้านที่จำลองหน้าตาดั้งเดิมเนี่ยป้ายยังเป็นป้ายแบบโบราณ แล้วก็ยังซุปเนี่ยยังหอมโชยุแบบยุคเมจินะครับ มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าราเมงยุคใหม่ แต่ว่ามันคือรสชาติจากจุดเริ่มต้นของทุกอย่างนะครับ นี่คือรสชาติแรกของญี่ปุ่นก่อนจะมีทงคตสึก่อนจะมีมิโซะก่อนจะมีชินจูกุราเมง ก่อนจะมีอิจิรันนะครับ นี่คือจุดกำเนิดของทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าคุณชอบราเมงหรือว่ารักประวัติศาสตร์เนี่ย นี่คือประสบการณ์ที่คุณต้องลองสักครั้งในชีวิตหนึ่งนะครับ ที่ชินโยโกฮาม่าราเมงมิวเซียมโยโกฮาม่านะครับ